ไม่เคยดูเลย เพราะฉะนั้นไม่มีคอมเมนต์ฝั่งออปติกแล้วก็ไม่มีคอมเมนต์ว่าใครจะชนะ
ตื่นใจนะผู้ชมและตื่นตา
แต่ตอนนี้
พี่เยแกไม่ตื่น
เยเอาไป2เสียงยังไม่มาเลย
ก่อนแล้วเป็นแคชชี่ไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เอาดิ
แล้วลากเข้ามาเลยต้องถอยหลังกลับไปก่อนครับ
เรียบร้อย
โอ้โหยิงโดนปากปลายครับแล้ววิกเตอร์รับมาให้ชูเดียวสายวอเตอร์เคนครับเดินมาตะไดไม่ได้เล่นแล้วด้านตาพี่เยสะบัดมายังไม่โดนเป็นใครรอรับอยู่แล้วยิงมียิงวอลแบงทะลุหลังซ้าย
มันอย่างน้อยภาษาอังกฤษดูอินเตอร์ใช่ไหม
แล้ว
เอามีโอกาสได้ยิงเป็นใครปีนน้ำแข็งขึ้นมา เหลือตัวเดียวตัวต่อตัวช็อตบีบหัวใจดาไว ดาไว
ใช่ครับแล้วยังไงครับ
เอาแล้วหนังอินเดียหนังอินเดีย อุ้ย
ดาววาย
แคชชี่ยิงไม่โดน
6-3 เปเปอร์เร็กซ์ครับ
ได้ยังไงวะนะ
เอามา stun เอา stun stun เจสันบอกว่าเอาไป3แต่เลือดเหลือ15ยังไม่หยุดยั้งเลือดเหลือ15ไม่หยุดยั้งเพราะเจสันจะเอา ace ขอนะมันจะเอา ace ใช่ไหมเหลือ5-2เดี๋ยวมันจะเอา ace มันยืนสู้เลยเลือดเหลือ15วางเป้ารอ เอาดิ นี่ไง เลือดเหลือ15แล้วไง รออยู่มันรออยู่มันจะเอา ace มันจะ ace หรือเปล่า เสียงเชียร์มาแล้วเสียงเชียร์มาแล้ว อันนี้1,080แล้วเนี่ย1,080จะเอา ace นี่ไง แล้วไง เพื่อนไปล่อให้ โหเฮ้ยมันเฮ้ยไอแบบเมื่อกี้ยิงโคตรยาก ยิงโคตรยากด้วยแวนดอล ได้ยินเสียงว่ามันขึ้น heaven ได้ยินเสียงได้ยินเปล่า นี่ได้ยินมันได้ยิน อ้าวไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเหรอวะ
A massive deficit. A good attempt from Ye, but surely
แก้ครึ่งไม่ถึงดูดิ ปล่อยก่อน น่าจะจบอ่ะด่านนี้นี่ไงสะบัดยิงเยเอาให้
Just wall down mid.
ต้องตัด เท่านั้นนี่คือเงื่อนไขการชนะการตั้งรับและการของออปติก คิดว่า prx จะเอา 93 Curse ไหม 93 Curse อาจจะไม่เอาก็ได้นะ ปล่อยให้ออปติกจะได้ไม่ต้องเอา 93 Curse ซึ่งไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอก 93 มันก็เอาหมดแหละ Curse ไม่มีอยู่จริงปาดไปช็อตนี้ ปาดไปช็อตนี้นี่ไงเทพสงครามมาแล้วเทพสงคราม เทพสงครามเอ้า
They snap Jing 3 HP. Finesse gets it. Ye does 2. Divide in a 1.
ถ้าเมื่อกี้จริงรอหรือปาดได้ฟรี แต่ไม่เป็นไรยังเหลือดาไว ยังเหลือดาไวยังเหลือดาไวยังเหลือดาไว ยังไงล่ะ เฮ้ย
Half ends.
หนึ่ง สอง
They were all so low.
เอ๊ะสาม
Finesse just a class.
Of course he is. Jing is
นี่ไง แต่ถ้าโดน Forsaken มาตัด แบบนี้
Forsaken on the drone moves around.
จะเล่นยากแล้ว
Which gives a false sense of security, and Jing's
มาวัดคมเลย
right.
เจสันบอกได้ ถ้างั้นมาวัดคมดีวะ
Trying to walk
นี่ไง วัดคมเหรอ
Just gets destroyed.
ตัวแบกของ prx เจอตัวแบกออปติก
Nuts.
ตัวแบกออปติกไปเกิด
Even if
เฮ้ย timing โอ้โหอย่างนี้ timing โอ้ timing
a lot of info as to what's going on, but he does get the kill, and it's a big one as the spike's down.
โอ้ยได้อีกตัวหนึ่งเนี่ย นี่ไงเรียบร้อย
Victor tries dashing across the screen, but he's not able to get the kill.
มันเป็นอย่างนี้ไง
Mind Freak
เอาแล้วว่ะ
searching.
We talked about the false sense of security. First off, obviously, you know, Forsaken's going to walk about.
เอ้ย เมื่อกี้คือเห็นก่อนค่อยตัด scope อ่ะ
But then he TPs away, and then he also
นี่ เป็นไง
sets up Jing for this
สไลด์เหรอ สไลด์เหรอ นี่ไง สไลด์เหรอ
ridiculously difficult position to
win นี้ถ้าไม่ make play ด้วยแชมเบอร์ก็เรียบร้อย
Oh no, he doesn't spot the player right next to him. Finesse is able to clean him up. Benkai.
แชมเบอร์ไม่ได้ make play ให้
Forsaken onto Ye.
matchup ของเจสันชนะเย เกือบ
He tries to get the orb, but Crashies gets three.
แคชชี่ เอาให้ 3โลภโลภ
Perhaps
To set up and
ยังไงยังไง
play.
วิกเตอร์วิกเตอร์บูลด็อก
they have two here. It's well done.
อ้าว เฮ้ยเจสันเอา
Ye to receive the plants too while they worry about Forsaken.
หน่อยเว้ยเอาหน่อย ดิเอาหน่อยดิ
He's
ตายอย่างนี้
to safety. There's a shorty.
ว้าไปอย่างนี้ตายดิครับ
Ye takes care of Divide. The swing comes through. His Mind Freak is left in 1v4.
In all
เฮ้ย
regards of the matter, Mind Freak might have a lot to say about it though, and they have actually
นี่ คนนี้อีกคนนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่คม
be a finesse
และเล่นเมาส์อย่างช้าไมฟิกเล่นเมาส์เท่าไหร่ขอดูหน่อยก๊อปปี้ซะหน่อยวะ
but
Against two? Okay. Yeah. He's gonna go forward. He's gonna go forward, and he gets one with the showstopper.
เรียบร้อย เหนื่อยแล้วอะรู้สึกว่าน่าจะตีไม่ได้แล้ววะ
Ball comes through. Is still operator. Just unfortunately not able to land the shot.
เนี่ย ถ้าจะตีต้องแบบเนี้ย
Mind Freak's able to clean up Finesse too.
ไมฟิกลงมายิงให้ 2ตัวเนี่ย
Orbital Strike
อ่ะ
causes problems for now. PRX just funnel out. They push their way out. They push their way forward. Now they have no strike of their own.
อันนี้คือตีแตกเพราะอะไรไมฟิกลง มายิง 1 2
Crashies and Victor on the other side. Victor gets one with an nade of all things. Forsaken on the plant. Mind Freak leaves Crashies forward. Forsaken Jing tries to get the trade, but it was Crashies who wins that one out.
นี่ไง warp กลับหลอก warp กลับเพื่อให้เขาชาร์จและเอาจริงยืนรอและเขาก็ยิงจริงไปเกิดแครช
Crashies puts another to sleep.
ชี่เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ยิงคมมาก ชัดๆเหมือนกันด่านนี้แครชชี่เอาเยอะเอาเยอะเลยแหละ
It's a 5-3 And it they're trying to storm to get late.
เฮ้ยแต่มันเก่งมัน
The rotations are not late.
เก่ง แคชชี่มันเอาอยู่แคชชี่กับเยสองคนที่เห็นชัดๆอะนะ
It's a 1v1 against Benkai.
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
Controllers, but the bullets don't come through for
อะ ตานี้มาร์ฟเล่น Op
in the hands of Marv as Jing
controller Op ไปแล้ว
Copenhagen and Brimstone
มาฟยิงปืนกลไม่โดนบอกว่าขอ Op แล้วนี่ไง forsaken ไม่ต้องแข่งคัดเลือกอะไรนั้นนะเข้าไปเลย มุมอันตรายของเจสัน อันนี้ตัวคมเลย ตัวคมของทีมเลย แค่ตำแหน่งมันเป็น controller มันเลยไม่ได้แบบโชว์แม่นเยอะไง เอาโดนสแกน เอาหมดดิอย่างนี้ หมดดิครับ เอาเยเอาให้ วิกเตอร์เจอดาวายเก็บ3อ้าวดาวายงงยังไงวะเนี่ย ยังไงวะถ้าไม่ได้คืนถ้าไม่ได้โอ้ยได้คืน forsaken จริง เป็นใครเอาให้ ไปหาต่อไปหาต่อ ไปหาข้อมูลกันต่อ นี่ไง แตก เอา
Singapore.
ฟังเสียงในเกมอ่ะบางคนไม่อยากได้เสียงหูฟังไง ไปแล้วไปแล้ว EU เยอะ เขาตีกับ NA ไง เฮ้ยหลบได้มาดิมาดิครับ มาดิครับ อ๋อมันจะหมุนเมาส์ทำไม อุ้ย อุ้ย ออปติก ออปติกจะตียังไง อุ้ย นี่ไง ไม่ใช่จะตีไงจะกันยังไงพูดผิด ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วินมีปืนมาถึง นั่นแหละ คือเวลา ที่เอ้ยมันนับกระสุนว่าเหลือนัดเดียวนี่หว่า เออมันนับกระสุน อ้าวหลังขาด ทีมอ่ะ โอ้โหโดน ช็อตนี้ น่าเสียดาย อ้าว ulti ไม่ออก ไปแล้ว นี่ไง มาซัดกับจริงหน่อยมาซัดกับจริงหน่อยเรียบร้อยเอาไว้ใช้ตอนที่ศัตรูจะเข้าดีกว่า ปึ๊บจะเข้าใช่ไหมมีดไปที
เป็นนอคอมมาของดาวไวครับ
นี่อ่ะอย่างนี้เรียกคมเห็นปะจริง
โดดลงมาแบบนี้
เห็นไหม
double headshot ไปเลยแล้วว่าไฟเยอร์มาได้จริงครับแต่ว่า
เดอเก้โบอาสเตอร์ นี่ แบบนี้เรียกคม
ติดเนี่ย
ไม่
ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับฟนาติกครับ เนี่ยครับตัดได้เราดูกับเอช็อตให้ไวครับแล้วดาวไวเล่นใกล้แล้วแฟดออกมาเจอเก็บไปหนึ่งเอนโซโดนดาวไวไปครับแล้วแฟดอีกลูก
เอาโดนตัวหลัง
เอ้า โหแล้วเดินหลุดไปยิง
อุ้ยอุ้ย
แต่ว่าดาวไวมาให้แล้วดูดาวไว triple kill
เรียบร้อย นี่แหละ win ตัดสิน ไม่เชิงตัดสินแต่เป็น win เรียกกำลังใจ
ว่าเวลาเนี่ยมันน่าจะไม่ต้องรีบร้อนครับกว่าจริงจะมาถึง
เนี่ย มี Vandal อยู่ ควัก Sheriff มายิงทะลุสอง
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ต้องมั่นใจขนาดไหนวะ
บอกเลยว่าแสบมากๆครับโบสเตอร์ครับแล้วทำได้ดีมากๆตอนนี้สะกดเล่นได้แล้วครับผม
โอ้ได้ win เลยได้ win พอโบสเตอร์เลย win นี้โอ้เย่อู้ไอ้ come on come on มันเป็นสไตล์การเล่นของทีมแล้วกัน
คือ
ฉันคิดว่าระดับการเล่นน่ะ
เนี่ย
ถ้าเกิดว่ายิงแย่กว่าก็เป็นไปได้นะ
ถ้าอย่างเงี้ยหลายๆครั้ง อยู่ในสถานการณ์ 1 ต่อ 1
ส่วนมาก prx จะเจอทีมที่ skill ยิงอ่ะ
ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
จังหวะปิด
แล้ว
โอมาอีกแล้วครับที่บูลิงมายิงฟรีเก็บเอโซ่ไปแล้วไมฟีเก็บโบเตอร์แล้วไกลๆมาเป็น
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห
จริงครับ double headshot เก็บมิสติกไปอีกหนึ่งคน
โหไกลๆไกลๆยิงยากกันทุกคนอยู่มีน้ำแข็งอยู่
วิ่งเข้ามาเลี้ยงหน้ากระดานแบบนี้ไม่ไหวครับดาวายบอกเพื่อนช่วยด้วย และเหลือ2คน 2 ต่อ
โอ้โห
4มาแล้วแม่ไฟเยอร์เก็บจริงไปเหลือคนเดียวไมฟิกไมฟิกคัดได้ไหมไมฟิกมาแท็บแท็บแท็บอยู่เก็บไป2แล้วครับ 1 ต่อ
นี่ไงเศษเทพสงครามนี่ไงเจอไมฟิก เอ้า 1-4 เหลือ 1-2
2ไมฟิก
ไมฟีครับมีเปอร์เซ็นต์ในการคัชอยู่เหมือนกันครับ
ตอนนี้ มีดิ
ต้องมาดูกันจะเล่นยังไงครับมีเจน1เฮล1 ครับ
จะไง 14นัดจะเปลี่ยนแม็กก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ยินตำแหน่ง
เอาละฮะ โอ้โหเมื่อกี้นะผมก็
เฮ้ยรอ
ดูภาพแล้วเนี่ยคือจริงอะเขา
เพื่อให้เขาคิดว่าเราไป short แต่
เมื่อมาแล้วจะเบรกแล้วแต่โดน zero point ไป
โดดลงมาตรงนี้ได้ฟรีตัวนึง
เฮ้ย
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 เห็นแล้วเอาแล้ว one on one แต่ไม่มีสตาร์นะครับไมฟิกแล้วเขาใช้ฮอนมาหาตำแหน่งแล้วอยู่มุมนี้เวลาบีบเจอตำแหน่งครับไมฟิก
เดินเลยว่ะ
one on one แล้วยิง
โอ้โห
โอ้โ
มาแล้วเป็นไม
เรียบร้อย
ห
ฟิกครับ
เนี่ยอันเนี้ยคือตัวอย่างความกลัวของฟานาติก
ได้ครับไมฟีที่นั่นหมายความว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ว่า จะ คลัชสำ
ไปแล้วโดดไปช็อตนี้ยังไง
มาไวครับจริงเข้ามาอยู่ในโอ้ยแล้วเจอยูทีไฟมาได้
ได้ว่ะ
อุ้ย
2ของจริงครับโอ้โห
โอ้โห
คุ้มแล้วครับจริงครับ
เฮ้ย ยิ
โดนมอเตอร์นะแต่เก็บคืนไปได้ครับ
ง smoke bang เอ้ยหรือว่าไม่ smoke bang smoke bang หรือว่ามันได้ในนี่สแกนของเฟด
ครับอันนี้สุดคุ้มสำหรับจริงครับต้องชมครับเป็นใครที่ line up ฮอนมาให้จริง
น่าจะสแกนเฟดนะช็อตเมื่อกี้
เข้ามาแล้วตัดเดินไปก่อนยังไงอาร์เตอร์ช็อตไล่มาจริงเปลี่ยนปืนกลับมาแล้ว
นี่ไง สไตล์ ตามสไตล์
โอ้
จริงสะบัด
เฮ้ย
โห
เก็บมาช็อตมิสติกไปอีกครับโอ้โหดูฮะรีเฟก
หลบแฟดทันได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ยของพวกคนที่เล่นพวกนักแข่งพวกอะไรเงี้ย
นี่ฮะ มีสติกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย
เฉลี่ยแล้ว400 แล้วกัน 400คือตรงกลาง
โอ้
เด้งหัวรีเฟกเกินนะจังหวะยิง
ต่ำกว่า 400 คือเริ่มช้ามากกว่า 400คือเร็ว
ดูดิ
จุดกลางให้กะวาดแน่นอนเจ
ให้เรียน ครับ
ยื้อเลยฮะ
สันไม่เคยหยุดพักเรียบร้อยแตก2
โอ้โห แล้ววาร์ปมาข้างหลังฟอร์สเคนได้
ได้ฟรีตัวนึงนี่ไงโผล่ข้างหลัง
โอ้โห
หนึ่งแล้วสไปดรอปมาฟอร์สเคน
นี่ไง
double headshot ไปครับโอ้โหแล้วไปเอา
เรียบร้อย
ไฟเยอร์เก็บจริงแล้วจริงส่วนคืนเอาไฟเยอร์คืนมาได้แล้ว
ตัวนี้หันหลังอุ้ย
อ้อมกลับมาอย่างนี้ยิงฟรีหนึ่งแล้วสองอย่างนี้เก็บเลย
อุ้ย
เรียบ
จบครับ
ได้ win เลยว่ะนานๆ
5-5 ครับ
นานๆจะเห็นฟอร์ซเคนคลัช
มาเนียนๆครับอ้อมมาไกลครับตั้งแต่มาจาก teleport จากฝั่ง A นะ
นานมากแทบไม่เห็นเลยนี่เพิ่งจะ
ก็เดินอ้อมมาดัน B long มาเหมือนกันซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่า forsaken มาทางนี้
เป็นครั้งแรกที่ฟอร์ซเคนเหลือคนสุดท้ายเก็บคลัชแล้วมาแก้บอมเนี่ย
ความยากของการเล่นโยรุครับที่เจสันทำได้หมดเลยนะ
ดูหน้าดิดูหน้าฟอร์ซเคนดิ ดูดิ
คือเหมือนว่าต้องคิดเผื่อไว้อะการเล่นเป็น
เอ้ย
agent ที่ต้องคิดเยอะมากๆ
มันแบบมันดูแบบ เล่นเกมอ่ะคนเล่นเกมอ่ะเธ
ใช่แล้วเขาไม่ได้ไปไกลจนแบบเพื่อน
อ แล้วโดดเข้าไปแล้วตอนนี้
แล้ว นี่ครับมา A short เร็วเลยครับโดนตัดเพื่อนไปก่อนหนึ่งตอนนี้เข้า U-Hall ไปแล้ว
เอาแล้ว มันจะ warp ไปหลังอีกแล้วนี่มันภาพคุ้นๆเหมือนเคยเห็นแฟดแล้ว warp เรียบร้อยภาพเดิม
ฮอล ไซต์ A ครับตอนนี้ stack กัน 3 ครับ ไปซ้ายไปจะสังเกตแขนกลับมา short แล้วเจอหนึ่งอย่างนี้
ได้ฟรีตัวหนึ่งเหมือนเดิม
เก็บ เอนโซไปแล้วเจอเอนเดอร์ได้อีกคิวโอ้โหตัว
ได้สอง เฮ้ย
ขอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนมปังเฮ้ย
เดือดมาก
เฮ้ย เงียบไหมเดิร์กคนสุดท้ายไม่ไหวครับ forsaken เก็บ3ไปอีกครั้งหนึ่งอะ
ถือจัด เดิร์กถือจัด เพื่อนตายหมดแล้ว forsaken มันใช้ภาพนี้บ่อยมากเคยทำแล้วแบบนี้เลย
แกไวมากครับแกเหมือนแบบคิดคำนวณไว้แล้วอะ
แบบนี้เลยที่เจสันทำเคยทำแล้ว
ครับเปเปอร์เร็กซ์นะ
สงสัยวันนี้จบไปว่ะทุกคน
ท็อปทำทางครับตอนนี้เป็นแล้วมาเร็วอีกแล้วครับผมเพชรเชลเข้าบาสไป
ไม่น่ารอดว่ะ โหเข้าไวจัด
พาวเลอร์ส่งทุกอย่างมุมปล่อยมีเพชรเชลมาเบรกแต่ว่าจริงไม่กลัวเพราะจริงวิ่งไม่หยุดครับ
เข้าไวจัด จริงไม่กลัวว่าจริงวิ่งไม่หยุด
เข้ามาจากเฮเว่นเรียบร้อยแล้วและยังไงครับ
เอา
ดัก ตั
วินไม่มีปืนจริงขอละกันขอ top frag ละกันนะทุกคนขออนุญาตนี่ไงขอ ace ขอ ace ตอนนี้จริงบอกเฮ้ยอยาขออยู่ไหนขอเอ๊
ถามจริงๆนะ ว่าเล่นอย่างนี้เนี่ยใครจะรับใครจะตั้งรับอยู่ฮะบอกเลย
ยิงลอยอ่ะ เพื่อนยิงลอย
ไม่แล้วฟอร์เกนรออยู่แล้วตัดบอสเตอร์ไปแล้วสุดท้ายเดิร์กฟอร์เกนเช็คมาเจอ
เนี่ย เนี่ยโดน stun ไม่ใช่แล้ว ก็จะไม่ใช่ซึ่งหน้าแล้วเห็นไหม อ่ะ
แล้วแล้วนี่ครับโดนสตันไปด้วยครับเดิร์กโดนสตันจาก
จะทำอะไรได้วะโดน stun ฟอร์มกำลังมา
Space gain now. Wow, the players trying to flood into the back.
เนี่ย
Kill's going to be traded out, but eventually down to just Mindfreak, and
อ้าว ฟอร์มกำลัง มา นี่ไง ฟันพลัสฟอร์ม
not able to do it.
กำลังมา
Perfect crosshair placement there by Shao anticipate.
จริง ช็อตนี้เปิดมาก็ดี
Yeah, Mindfreak tries to swing it off it, anticipating that maybe would have caught off somebody, but look at FPX, the way that they're
ไมฟิกยังไม่ได้คลิกเลยช็อตเมื่อ กี้ ช็อตตี้ระยะใกล้ไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว
offloading this. The Stimmy drop down, two shots run it off by Divine, not enough, can't get that reload in action.
ไม่ ได้สักตัวเดียว นี่ไง
And of course,
เดินไปไหนก็ดีดัก
the flanks being watched, Forsaken trying to just TP through.
หลังก็เจอ
Jing does get two.
แต่จริงเอาให้2 จริงบอกเอาไป2ได้ Showstopper แล้วถ้า win นี้ถ้า
Showstopper online, opportunity potentially
จริงเก็บได้อีกตัวหนึ่งมันจะกด
to do some more damage.
ulti กระโดดเข้ามาโดน ulti สวนเอ้า
Satchel play back the Showstopper. Don't let loose just yet, but still the kill found.
ตายอยู่ดี
Zyppan opens it up.
ดาไว โอ้อย่างนี้โดน
Position space being gained.
5 win เหนื่อยนะ
Definitely let Jing try to make the most of it, but
โอ้ โห trade โคตรสวย
again, the trade is there. The back of the side, Benkai.
ทำอะไรก็ดี
He anticipated over the top.
ทำอะไรก็ดี
Suygetsu finding his mark. Slow orb.
เหลือเจสันคน เดียวโอ้โหมันยิงคม
Time to try and play through.
มาก
And he's played this way before, but
กัน ชาร์จทุก ทาง
the crosshair placement, just immaculate. Mindfreak.
ดูดิ
Not ready for it. Even two kills. The clone finding it a little bit there.
ดู ดิ
The flash just to block the vision.
เอาไว้ เฮ้ย
The kill does go their way, but finally the response by
กันชาร์จทุกทางเนี่ยได้ห้องน้ำ 2 ตัว
FPX already moving their way in.
แตกโดยไม่ต้องตี
Already up here.
นี่
Look at this one again. When
นี่ไง
first kill, apologies onto Mindfreak.
นี่ไง
It all falls apart. The timing on the swing is not.
โอ้โห ดาไวกับจริงจริง
Going to be satcheling away, another one in play to try set himself up, but the kill comes through anyway.
จริง โอ้โหเกือบไปแล้ว
Jing finds an opening, control, still long, and a second one.
โอเค จริงเอาให้
Jing ripping off the heads, Forsaken from behind, the pincer to try and make the moves.
ฟื้นแล้วฟื้น แล้วเว้ย อุ้ยอุ้ย
Angel,
อุ้ย
rifle in hand, three kills, all lining up from him, and Suygetsu follows.
อ้าว อ้าว เปเปอร์เล็กเล่นตัวอะไร
This when his team
บรีชโยรุ
is in a horrible spot.
เรส ตั้งรับไม่ได้ เฮ้ย
It's everyone from FPX.
เฮ้ย
Oh my.
It's everybody. They can't miss a shot.
And why not?
เฮ้ยเฮ้ย
Flex
แบบ timing แย่หมดเลยเมื่อกี้
around time needs to be getting through here. The Rolling Thunder to disrupt them when they're coming in.
จริงคิดว่าฝั่งตรงข้ามจะเก็บ bomb
It's gone so well.
จริงไม่ได้ทำ ผิด
Off to the side. You can't whip that.
Doesn't find it, the plant don't denied. He just needs to survive.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทีมฟันพลัสที่ไม่ได้อยู่ในสายตาที่จะเป็นคู่แข่งของเปเปอร์เร็ก เจอแก้แผน มาแล้ว มาแล้วเจสันมาแล้ว แต่ไม่พอ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย win นี้สำคัญมาก ถ้าเปเปอร์เล็กจะพลิกกลับมาได้เนี่ย win นี้ต้องได้เท่านั้น แล้วเหลือซุยเกสึกับชาว ไอตัว game sense ไอตัว game sense ยังอยู่ ซุยเกสึนี่ตัวแม่น ซึ่งหน้าได้หมด ชาวนี่เป็นตัว game sense เล่นกึ๋น ค่อยๆเช็คค่อยๆเช็คทีละมุม ชาวต้องเป็นคนออกก่อน ชาวต้องหาตำแหน่งนะซุยเกสึเป็นตัวปาด โอเค รู้ตำแหน่งหนึ่งตัว อ้าวเพิ่งชมไป ยิง1-1 1-1-1 กินไมฟิกเฉย โอ้โห เล่นยังไงวะเนี่ย เออ ฟอสมาวิ่งไล่ยิงช็อตนี้เล่นด้วยความมั่นใจไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คือตอนนี้ Paper Rex ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่ ต้องชนะ 12 ไม่ 11 win รวด win รวดเพื่อซัดเดนอะ Vandal วะอาร์ดิซื้อ Vandal เกาะเล็ก น่าจะ save หรือเปล่า โอ้โห เกมมิ่งเดินเข้ามาต้องเช็คซ้ายขวา เช็คซ้ายขวา โดนคลิกขวาทีเดียวตาย เอา เอา เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ ยังยื้อต่อไปได้อยู่ คิดว่าฟันพัดจะทำเอาไหม ฉันว่าไม่ แฟดไปช็อตนี้ เจอแล้วแฟดใส่หน้า jinggg เข้ามาแล้ว jinggg เอาไป2 run and gun ของ jinggg เอ้าช็อตนี้ timing เจสันยิงไม่โดน การบุกของฝั่งเปเปอร์เร็กซ์เจ็ตที่หายไปนาน แต่เจสันก็ยังคงเล่น แล้วช็อตนี้โดนยิง นัดเดียวสะบัดไปเข้าหัว โอ้เจสันไม่ได้เล่น win แรก แต่ได้วาง bomb แล้ว แต่ได้วาง bomb แล้ว เป็นใครเอาให้ เอ้ยทรงดีด่านนี้ด่านบุกด้วยนะ อุ้ย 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 โอ้ย ยืนรอเลย วางน้ำแข็งแล้วยืนอยู่ข้างหลัง วางไม่ได้ win นี้น่าจะไม่ได้วาง เอาเว้ยเอาหน่อยเว้ย2-5แล้วไงเว้ย
Falling, but the double up again.
ไมฟิกเอาให้เว้ย
Bulldog, what a play being made, but now
เป็นตั้มเปลี่ยนดี
He was still positive even before this, though.
อย่างที่บอกอะ ถ้าแมป นี้เนี่ย
What a punish onto Ardiis,
คือ
who had a Prowler
แบบมีคนสร้าง กำลังใจ
going towards him and no rendezvous online.
ในการทำอะไรแบบ นี้มันแบบ มันกำลังใจมันมาเลย
Keeps going, keeps going.
Dicey.
เอาแล้วไง
And
Could get dicey.
2 เท่าเลย คราวนี้
the risk that they've taken here.
Yeah, Nightfall for a Nightfall traded out across the board to swings again.
ulti มา ulti กลับครับ ไม่ line up ไม่ได้
But it is the post-plant setup.
แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
Mindfreak has it ready and waiting.
หมดสิทธิ์แล้ว
The Orb Angel solo, and that will do the job.
ยังมีไมฟิกอยู่ผู้ไม่บวก ไมฟิกยิงคมมากทุกคนยิงโคตร
Is where the danger's starting to come.
คมแต่ไม่บวก นี่ คือสไตล์ไมฟิกเอา
Listen, Paper Rex is still in control of this map for sure.
win เนี่ย ดาไวไปเล่นไก่คนนั้นคนนี้ไปเล่นไก่ดูดิ
They're up 6-1. But you can
ไปชาร์จ
off the bait here. But he's just run out of the null command. Drops permanently, and Jinggg with a third.
What an angle to find, and a TP back away.
เฮ้ยไม่ได้ดูเลย
Finds it a 1v1 to get to.
เอา
I'm just playing with him. Playing with him!
ไปเลยนะ
Single fight.
A อ่ะ
We mentioned it prior, this guy,
มันเป็น
entire team of Paper Rex.
เรียกว่าอะไรดีวัด skill ช็อตนี้เช็คแล้วเจอด้วยแฟดไป
They know roughly where Zyppan is. What? He still finds one.
ทะลุ smoke ตายไปหนึ่ง
Goes one for one up at the back. And now Shao repositions.
This reposition so smart, and the flank just being watched down, Forsaken shut down.
เอาแล้ว
Can't make it happen.
ได้อยู่เป็นใครได้อยู่
Benkai was aware though.
อุ้ย
The rendezvous, the shots whiffing.
ดาไวยิงไม่โดน
That's the escape artist we know and love.
ดาไว
He's in, he's out.
เลย
Strangely enough,
แล้วดาไวยิงไม่โดนเนี่ยช็อตแบบช็อตเมื่อกี้ได้ยิงฟรี
pushing in at the tip with his team,
พลาดช็อตสำคัญ
taking advantage of all of the
ไปอ่ะ
Here, ready and waiting. Is there going to be any sort of clear?
แล้วก็มุม peek เยอะๆมุม
It's there.
peek ฝั่งบุกเยอะๆก็คือด่าน
FPX is so diligent with these things.
บุกอะประมาณนั้นอะเข้า เยอะๆฝั่งบุก
We saw it in the game against Optic as well.
peek เยอะๆดาไวยิงไม่โดนเลยทุกคน
They just check every position.
The power of this team,
โอ้
always holding the crossfires.
ถ้ามาบ่อยๆน่าจะถึงเหรอช่วงนี้มาบ่อยมากเลยนะทุกคน
Players are playing this one, yes, ready.
มาบ่อยมาก คนเหลือคนสุดท้ายมันเหงานะทุกคนเวลาตายหมดอะ โอ้แล้วดูมุมกันชาร์จดิ
Keeping all the guns moving into the next round.
โอ้โห โอ้
No strangers to these kind of plays being happening as well.
บ้า นะ โดนยิง ตูด
That was a snake bite and a seize happening over towards
เมื่อกี้โดนยิง ตูดเหรอ
A side just to punish the orb being grabbed and divide.
อ๋อเมื่อกี้หันเช็คข้างบนแน่เลยเป็น timing ดาวายตายฟรีแต่มันช็อต win ปืนพกวันนี้
Dropped off a fast approach, no time wasted.
น่าจะเดากลางไปชาร์จมั้งเมื่อกี้
Now Horns, he reveals the positioning perfectly. Spam around the side, but still, the kills.
เอา เป็นใครไมฟิกเอาให้คนละหนึ่งตัว3เท่าช็อต นี้เหลือ 2 คนสุดท้าย
Flooding in one after the other. Forsaken
แองเจิลจะ
is right in their faces.
ace
The Blade Storm not giving him any options.
แต่ โดนดับฝัน
Somehow,
เจสันดับ ฝันไปแล้ว
it's come down to the 1v1.
1-1 กับซุยเกสึ ตัวเต็งทั้งคู่
In the blink of an eye. Forsaken,
ต่างคนต่างเต็งรอเป้า
bit of a read across the place.
และไปไม่โดน
He's there for the wider swing, but he dashes back, and now he knows it, but still,
จะรู้ไหม ว่าขึ้นข้างบน
he's being cut down over the top Suygetsu.
โอ้โหอย่างนี้โดน timing เห็นเท้า
Does he know about his repositioning?
เอาหน่อยเว้ยเจสันเว้ย
But Shao,
อ้าว ชาวฆ่าไมฟิก
one step closer, Josh, one step closer.
That's got them through the choke point as well.
ตัวเด็ด
This is where things start to get very dangerous.
เจสัน
Incredibly dangerous, but still Forsaken performing under the pressure.
ให้ยิ้มได้ หน่อยเว้ยเจสัน let's go หน่อยเพื่อน
Suygetsu aims the reset. Absolutely ridiculous!
อุ้ย
And what a play!
Four kills for the final blow.
And Suygetsu finishes off an insane lower bracket run
จบงี้เลยเหรอ
began when he was allowed to play.
ไอ้ซุย
The rest of the team did their job.
เอ็งเอางี้เลยเหรอ
This man onto the stage,
เฮ้ย
into the playoffs.
อะไรวะน่ะ
Delivers.